Måndag เท่ากับวันจันทร์
วันจันทร์
Tisdag วันอังคาร
วันอังคาร
Onsdag วันพุธ
วันพุธ
Torsdag วันพฤหัสบดี
วันพฤหัสบดี
Fredag วันศุกร์
วันศุกร์
Lördag วันเสาร์
วันเสาร์
ท่องตามครูนะ Say after me วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันจันทร์
วันจันทร์
วันอังคาร
วันอังคาร
วันพุธ
วันพุธ
วันพฤหัสบดี
วันพฤหัสบดี
วันศุกร์
วันศุกร์
วันเสาร์
วันเสาร์
1 7 วันครบแล้วนะคะ ทีนี้ครูจะบอกว่าวันอาทิตย์มีเป็นสีอะไร วันอาทิตย์คือสีแดง
สีแดง
สีแดง วันจันทร์สีอะไรใครรู้ สีเหลือง วันอังคารสีอะไรคะ
สีชมพู
สีชมพู
Jag vet inte för jag har inte min papper.
พูดมาก วันพุธ วันพุธสีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวเก่งมาก วันพฤหัสบดีสีอะไรคะ สีส้มเก่งมาก วัน
ฟ้า
ฟังก่อน วันศุกร์
สีฟ้า
สีฟ้า วันเสาร์
สีม่วง
สีม่วงโอ๊ยเก่งมากจำได้แล้วนี่อ้าวเดี๋ยวครูจะถามนะ ให้ยกมือทีละคนนะ
จอกดอก
วันจันทร์สีอะไร
วะ
ทู
สีเหลือง
สีเหลือง วันพุธสีอะไร ยกมือ
Vänta,
ยกมือทีละคน
สีเขียว
โจนัสสีเขียว วันพฤหัสบดี
เออสีไหน
สีอะไรน้องภู
ส้ม
สีส้ม วันศุกร์สีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้า วันเสาร์
สีม่วง
สีม่วง เก่งมาก เอาท่องอีกทีนะ จะได้จำได้ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันจันทร์
วันจันทร์
วันอัง